ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ทั้งสายจู๊คแล้วก็สายล่ากันเลย มาพบกับ Jubjang อีกครั้งเนาะกับเกม Identity ไฟว์ นั่นเองนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ย ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Jubjang กันด้วยเด้อ คลิปนี้นะคะ Jubjang ก็จะเอาตัวใหม่มาให้ดูกันเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายสตัน ที่ skill นางก็โหดใช้ได้เลยทีเดียวกับตัวของผู้ต้องคำสาป เรียกได้ว่าตอนนี้อัปเดตตัวละครมาแบบเรื่อยๆรัวๆกันเลยนะคะ กับตัวนี้ ตอนนี้ทางทีมงานของจีนเนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดให้ test กันแล้วด้วย Jubjang ก็ได้ไปเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ จากเว็บของ Bilibili เหมือนเดิมนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูความสามารถเต็มๆของเธอกันดีกว่า แต่ต้องบอกเลยว่าความสามารถแบบละเอียดเนี่ย Jubjang ก็ได้มีการทำเอาไว้แล้วนะคะ ใครอยากดูก็สามารถย้อนไปดูได้ในคลิปกันก่อนเลยเด้อ คลิปนี้ก็จะเอามาเป็นคลิปแบบเป็นภาพชัดๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนะคะ และนี่ก็คือตัวใหม่ของเราผู้ต้องคำสาปชื่อทางการเซิร์ฟเราเนี่ยอาจจะต้องรอประกาศกันอีกทีนะคะ แต่ท่าทางของนางในตอนนี้มีความรู้สึกว่าผมไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่เลยดูแปลกๆแอบเห็นหัวล้านด้วย กระโปรงก็ยังไม่ค่อยพลิ้วเนาะแต่คาดว่าทางทีมงานเนี่ยควรจะต้องมีการปรับเพิ่มเติมกันอีกทีละค่ะ จริงๆตัวนี้ทำออกมาดูสวยแล้วก็โดดเด่นอยู่นะ คือน่าเล่นมากๆแล้วก็น่าเก็บด้วย ส่วน skill หลักอย่างที่เราได้เห็นกันก็คือการ stun เมื่อเวลาตัวนี้อยู่ใกล้ hunter ก็จะมีเกจด้านล่างขึ้นมานะคะ เมื่อเกจเต็มจะมีตัวเลขขึ้นบนหัวของ hunter เรื่อยๆ ตั้งแต่ระดับ หนึ่งถึงห้า แต่เราเนี่ยสามารถกดใช้ได้ตั้งแต่ระดับ หนึ่ง คือจะทำให้ hunter เกิด mini stun แต่แค่แป๊บเดียวนะคะ แต่ถ้าเราสะสมได้ถึงระดับ สาม แล้วกดจะทำให้ hunter เกิดการ stun ได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าใช้แบบ combo กับการล้มไม้ไปด้วยนี่ก็ได้แบบ สอง ต่อเลยทีเดียว คาดว่าเกจที่ขึ้นมานั้นเวลาเดินหนีฮันพ้นก็ยังคงมีตัวเลขขึ้นอยู่นะคะ แต่คนเล่นตัวนี้ได้อาจจะต้องเป็นสายบวกหน่อยๆแหละ เพราะ skill จะใช้ได้คือต้องอยู่ใกล้ hunter มากพอสมควรเลย ถ้าเป็นคนที่กลัว hunter ไม่กล้าอยู่ใกล้ก็น่าจะเล่นลำบากหน่อยนะคะ แต่สายจูก็ไฟเขียวกันเลยไม่น่ามีอะไรห่วง และตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าขัด skill ฮันได้ดีมากๆเลยทีเดียว และจะบอกว่าใช้แค่ mini stun ขัด hunter จะอุ้มลูกโป่งเพื่อนได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าโหดมากเวอร์ เผลอๆเนี่ยไม่แน่อนาคตนะอาจจะโดน nerf ไปอีกด้วย ถ้าเล่นกะจังหวะดีๆ ปังแน่นอน ครั้งนี้เนี่ย Jubjang ก็เอาคลิปมาให้ดูกันแบบขำๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ ก็กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อ เวลาลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้ามาดูกันได้ทันทีเลยนะคะ ครั้งนี้มาสั้นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็อยากจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน เอาเป็นว่าแล้วเจอกันในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เก็บตังค์ด่วน